สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมนั้นจะมาเล่นแบบปลูกสวนทุกคน ตรงนี้ผมนั้นก็ได้อยู่ในกิจกรรมทุกคน ผมนั้นเข้ามาทันแล้ววันนี้ไม่ใช่ผมให้มาทันแล้วผมเข้ามาทันแล้ว ภายใน ฟองน้ำอีกแล้วบ่ มันกระโดดไปได้เหรอ โอตีสถานะน้ำโอเค มันเป็นอะไรไม่รู้แต่ผมเลื่อนมันจะชอบหันเบือนฟ้าแหละ ผมอยู่เลื่อนมันจะหัน ก็ลงเนี่ย ตัวผมเลื่อนอย่างเดียว มาหันบนฟ้าเลย ผมนั้นจะรอประมาณให้3 ทุ่มครับทุกคน ก่อนผมนั้นจะอันนี้ครับทุกคน ก่อนผมก็ได้ไปซื้อพืชมาเองนะทุกคน รอบนี้ผมทันกิจกรรมแล้วเย่ โชคดีเลยทีนี้ ผมทันกิจกรรมแล้วทีนี้ ฮะ เป็นอะไร เหมือนจะบ้ากันทุกคน ได้ลองขายด้วย กี่บาท3 ล้านบาทอะฮะ ขายก็ไม่ได้ โคตรงงเลย เว้ยแลก เป็นอะไรไม่รู้โอ้ ช่วงนี้ไม่ดีเลยเน็ตบ้านผมไม่ดี มันเป็นอะไรไม่รู้ เนี่ย ตอน อันนี้อยู่นะ ใกล้ๆ3 ทุ่มแล้ว เข้ามาให้ทันนะทุกคนเดี๋ยวเข้ามาทัน เสียดายด้วย พืชเก่าที่ผมเก็บไว้กระเป๋าจะได้เมียนดูมือผมดีกว่าเลย เพื่ออะไรไปขายบ้างวะ อะไรนั่น ฮะ VIP เดี๋ยว อยู่ไหนบ้าง หาก่อนอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยว แป๊บเอา กดไปได้อีกแล้ว เน็ตมันชอบปิงนะ เนี่ย ผมกดอะไรมันก็กดไม่ได้ ผมดู เข้าใหม่ก่อนนะ เพราะว่า เน็ตไม่ดี มันชอบปิงปิง ปิงปิงได้ปิงดี เดี๋ยวไปทางกิจกรรมเขาอีก เนี่ย ดูดิมันกดไม่ได้ รำคาญนะวะ ดูดิมันเน็ตมันชอบปิงนะ มีอะไรขายบ้างวะ เดี๋ยวผมก็ไม่ทันกิจกรรมเขาอีกถ้าผมเข้ามาไม่ทัน โอ้ย ผมนั้นเบื่อกับไอ้นี้ เบื่อกับเน็ตปิงนะ เพราะว่ามันชอบให้ ผม เล่น หงุดหงิด ตอนเล่นเกมมา แต่ ไม่ใช่ อาทิตย์ที่แล้วนั้นผมไปทำกิจกรรมเขาเพราะว่าเน็ตปิง เน็ตโคตรปิงเลย แบบเข้าอะไรก็เข้าไม่ได้แล้วกัน ผมนั้นก็เลย งดเล่นไปเลยทุกคน ผมก็เสียดายนะ ตอนกิจกรรมเก่านะ เดี๋ยวออกแล้วเข้ามาก่อนนะ มันปิง เป็นอะไรชอบปิงวะ ดูมันชอบปิง เนี่ย ดูดิ ก่อนกระโดดเสร็จ โคตรปิง ดู เนี่ย มันหมุนติ้วติ้ว รำคาญว่ะ กับเน็ตว่ะ เล่นกับเพื่อนโรงเรียนผมดีกว่า รุ่นนี้ผมทานอยู่นะ มัน ถ้าผมเล่นกิจกรรมนี้เสร็จผมจะไปซ่อมเน็ตแล้วนะเพราะว่ามันโคตรปิงเนี่ย ดูดิ โหลดก็โหลดช้าช้า เนี่ย ลงมาแล้ว ผมไปเยี่ยวก่อน โอเคครับผมมาแล้วเอ้ายังโหลดไม่เสร็จหรอ โอ้ยน้อหัวจะปวดกับ โทรศัพท์เครื่องนี้เลย เนี่ยวีมันชอบเลื่อนมันชอบโหลดช้านะดูดิ หมุนติ้วติ้ว ดูสภาพดิ หมุนโคตรติ้วเลย แม่งดูดิดูดิ ดูปุ่มกดเข้าดิกดอะไรก็ไม่ได้ จะไปรีเซ็ตเน็ตใหม่แล้วล่ะ เน็ตเก่ามันไหม้ เดี๋ยวผมเล่นอันนี้จบก่อนนะ ก่อนผมก็ไปรีเซ็ตก่อน รีเซ็ตเครื่องเน็ตใหม่ เพราะว่ามันชอบ ping เนี่ย ทางกิจกรรมเขาไปนะ น่าจะไม่ทันแน่นอน นี่ก็ผมเล่นแบบเสร็จแล้วนะ ผมจะไปซ่อมเน็ตแล้ว เพราะว่ามัน ping ไง เออดูดีดูดี โอ้ยแหลกโอ้ อะไรขายปะ ไปกดเข้าไปดูให้ไวๆที่สุดเลย น่าไปกดขายเสื้อนู้น เฮ้ย ก็โหลดสิ โหลดช้าเลย ชอบโหลดช้าเนี่ยเน็ตนะ เน็ตเป็นอะไรไม่รู้เป็นหาอะไรไม่รู้ มันชอบโหลดช้านะ เดี๋ยวผมก็ไปทุบเดี๋ยวผมจะไปซ่อมมันเนี่ย มีใครบ้าง อะไรเมื่อกี้แบบมา เดี๋ยว กดก็ไม่ได้ ดูมันนี่กวนนี่ มันกวนผมเน็ตเนี่ย ซื้อ โอเคเหลืออีก10 นาทีแล้ว ก่อนแมปนี้จะอัปเดตแล้ว ดูสภาพดิตัวผมโคตรเลือดเหลือใหม่โอ้ หัวจะปวด แอปเปิล อ๋อเก็บก็ไม่ได้ มีอะไรมาขายบ้าง แม่งเน็ตชอบโหลดช้า โหลดช้าเลย เดี๋ยวผมจะอดทนไว้ก่อน ให้กิจกรรมนี้เสร็จก่อนผมจะไปซ่อมเน็ตละ ว่าเน็ตมันมีปัญหา ผมรู้เลยว่ามีพืชนัวไปซื้ออันนี้ มันห่วยแตกเกินไป ผมจะมีแล้วประมาณ3ต้น ตอนนี้ผมมีต้นมีต้นใน2ต้นตอนนี้ผมมีต้นนี้3ต้นตอนนี้ผมมีต้นนี้4ต้น ต้นถั่ว1ต้น เก็บพืชมาขายกัน มันเป็นอะไรไม่รู้ มันชอบหลุด อ่านไม่ออกเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ โอ้ยแหลก โอ้ยแหลก อ่ะแหลก แหลก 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 เป็นอย่างเงื้อแหลกแผะ แหลก พา พา พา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 ลูกสวน จะได้ไหม อ่ะ โอ้ ว้าว ไหนลองเก็บไปขายดูเลยสิ โอ้ ของทิ้งกันมา เขาไปกันหมดแล้ว กี่บาทเนาะนี่นะ โอ้เกือบผ่าลง เดี๋ยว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 มันดูยากนะดูดิ ค่อยๆเลื่อน เพื่ออ่ะคลิก ฮะ yes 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 โกโก้ก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกัน อ้าปากอะ ป้อนเข้าให้ โอเคผมเอาไปขายก่อนนะ ว่าผมจะได้เงินกี่บาทมารอดู โอ้สอง ก่อนมันจะมา เขาไปกระเบิดแล้ว อันนี้ก็ขายได้กี่บาท พริก บอกพริกติดสถานะ เดี๋ยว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 ขอถามราคากัน ผมค่อยขาย โอ้ มาละ USO U ไม่ใช่ USO 4มาตรงไหนวะ เดี๋ยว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 ลืมขาย ลุงก็เก็บมาขายสิ อะไรมาอีกแล้ว โอ้10 ล้าน เสียงอะไรฮะ กระโดดไปสูงไหม ไม่สูง แต่มาทำอะไรได้ ฮะ อันนี้ผมทำไม่เป็นผมข้ามไปก่อนนะ เงินมีประมาณ10 ล้านแล้ว โอ้ เดี๋ยวเก็บพืชก่อน ไปน้ำไปขายกัน เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการเงินไปซื้อพืชใหม่ละ ไม่ใช่ เอาไปอัปเดตหน้าสิก่อนผมจะไปซื้ออันใหม่ อะไรละ เอ้ยผมเหลืออีก5 นาทีทุกคนเหลืออีก5 นาทีก็ก่อนมันจะอัปเดตแล้ว เหลือ5 นาที อ้าว เดี๋ยวเก็บกัน พืชติดสถานะสายฟ้าเหลือติดสถานะแหละผมเก็บเบิดเลย ไม่เหลือซากอะไรเลยโอ้ ต้นที่ผมปลูกไว้ โอเคสุ่มนั้นไม่น่าจ่ายแน่นอน เพราะว่าดูแล้ว ผมไม่เอาผมไม่ต้องการอันนั้น ถ้าทุกคนเข้ามาไม่ทันทุกคนไม่เป็นไรครับทุกคนไม่ใช่ เสียใจทุกคน ถ้าทุกคนเข้ามาไม่ทันทุกคนที่ผมตอนนี้ผมมีเงินก็นั่งเยอะแต่ผมไม่อยากซื้อผมจะซื้อต้นนี้มากกว่า เงินต้นนี้มันดี ผม อยากอันนั้นแหละ อ้าว ฮ่าเย็บเลยฮ่าโกโก้โกโก้โกโก้ กะกะ กะกะกะเอา โอ้ยอยู่นั่น กดแล้วก็ไปติด ต้องเดินไปเอา จบ ต้นอะไรมาอยู่ เต็มเลย ผมต้องเดินไปหาเจ๊เนี่ย ตั้งไกล ผมก็เดินมาถึงประมาณเนี่ยเหลืออีก4 นาทีแล้ว จะอัปเดตแล้ว ว้าวต้นนี้ มาซื้อเลย มากูไปล้างมือมีอะไรบ้าง ไม่ละเอาอีกละ เนี่ยอยากให้ต้นนี้ขาย ลุงก็ไม่อันนี้ให้เลย รอกิจกรรมอยู่นะ เนี่ยที่ผมเข้ามาทันนะถ้าผมเข้าไปทันอีกนะ เสียใจด้วยครับเพราะว่าผมนั้นตอนนั้นวันนั้นผมเน็ตปิง ผมเลยเข้าไปทัน เขา ตอนนั้นผมพูดศูนย์เลย ตอนนั้นผมโคตรกดเลย หรือภาษาอีสานเรียกว่าศูนย์ทุกคน ตอนนั้นผมโคตรศูนย์เลย ตอนนั้นผมโคตรสูงเลย ว่าเน็ตเป็นอะไรไม่รู้ ตอนนั้นผมเข้ามาไม่ทันทุกคน เพราะว่าเน็ตมันเหมือนจะมีปัญหาทุกคนเน็ตไวไฟบ้านผมนะทุกคน เหลืออีก3 นาทีทุกคน เหลืออีก3 นาที ผมว่าจะเก็บอีซูมนี้ไปขายก่อนนะ เพราะว่ามัน อะไรเนี่ย ผมรออัปเดตอยู่คุณ อัปเดตมาตั้งนานแต่ว่ายังไม่ให้ ปืนอันนั้นผมเลย ปืนนั้นเราเลย โอ้ย ลุงก็ อันนี้ก็ เดี๋ยว มัน ครอบครัวอ่ะมาอีกแล้ว สาธุขอให้ต้นรีบขาย กดไม่ติด ต้องเดินไปเอา เกิดติดแล้วก็ติดอะ เน็ตไม่เก่ง ฮะ อะไร แสบตา โอ้ ฮะ โอ้ ขอไฟ ปะทะ ขึ้นมาสู่พื้นผิว กระโดดจึง จอมัวเปิดนะ ต้น เดี๋ยว เน็ตร้อยขึ้นสูง ปฏิสถานะอะไรไม่รู้ผมลืม ตอนนั้นผมพูด ศูนย์เลยผมเล่นกิจกรรมมันไม่ทัน เพราะผมพูดศูนย์ศูนย์มาก อะไรละ เหลืออีก1 นาที เหลืออีก1 นาที เหลืออีก1 นาที อีก1 นาทีทุกคน เดี๋ยวพวกโอเคโอเค เอ๊ะอะไรอ่ะ โอ้ ภูเขาไฟทะละ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวผมลงมาเหยียบกันนะคุณ อีก 30 นาทีคุณ เหลืออีก 30 นาที เป็นไก่ย่าง เอ้า มากลับมาเกิดใหม่ ฮะ เป็นไก่ย่าง ไม่ใช่ เป็นไก่ปิ้งสิ ผมเป็นคนอีสานนะ เดี๋ยว กดข้ามไปก่อน ทัน โอเคทุกคน เดี๋ยวพวกเราก็มาดูของใหม่กันเลยครับทุกคน กดที่ผมนั้น โอ้ ทุกคน ของใหม่มาแล้วครับทุกคน มาพระเจ้าหลูสวน พระเจ้าอะ ต้องการอะไรนะ ซูชิ เปียงเปียงระฆังเปียงเปียง อ่ะ จิ้งจอก อยากได้ว่ะจิ้งจอก แต่ที่แน่ๆผมก็ปลูกต้นใหม่ก่อน เพราะว่าตอนนี้ต้นใหม่มาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวพวกเราก็มาดูของใหม่กันเลย อ้าว มันปลูกไม่ได้ อันนี้ขุดทิ้งซะ มันเก่าเกินไปแล้ว มันเน่าเกินไปแล้วล่ะ ต้นนี้ปลูกมาตั้งนานแล้ว เอาขุด ทิ้งเลยครับ เดี๋ยว ปลูกต้นใหม่ก่อน ต้นใหม่ปลูกตรงไหนวะ เออ ตรงนี้แหละ ไม่ต้องให้เก็บอะไรบาสกายวะ ผมลองอะไรก่อนนะครับทุกคน ผมขอลองทดลองก่อนนะ ว่ามันต้องเก็บอะไรมา ไหนผมลองเอาต้นแคนดี้ ไม่ต้องรอให้รออะไรนะ ไหนลองให้ผลไม้ลุงหน่อย จะบอกว่าต้องให้สัตว์นะ มาแล้ว มาแล้ว ลูกแก้วลอยไปบนนั้น ตามลูกแก้วไปดีกว่า ลอยไปไหนนะ หาย เดี๋ยวรดน้ำต้นใหม่ก่อนนะ ต้นใหม่ รดทั่วเลย มาใช้มาซุ่มซ่ามหน่อย ติดสถานะเลย ถามจริง เดี๋ยว ไปดูพืชไปก่อนนะว่ามีราคาบ้าง อะราคา4 บาท อันนี้ฮะ4 บาท เอา ตาฝาดเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูอันนั้นใหม่กันนะ มันกำลังโตขึ้นมาแล้ว มันทำอะไรบ้าง โอ้รู้แล้ว ผมต้องเก็บอันนั้นไหมคะต้องเก็บอันนั้นไปใส่ลุงแน่นอน ผมรู้แล้ว ว่าต้องเก็บอันนั้นไปใส่ลุงแน่นอน ตอนนั้นผมยังไม่รู้ไง ว่ามันต้องให้ทำยังไง อันนี้ใช่ไหมลุง เออ ท้ายที่สุดก็ได้แล้วอ่าฮะตามลูกแก้วไป ลูกแก้วมันจะไปซึมเศร้าในนี้เดี๋ยว หาพืช อีกเหรอเฮ้ยจริง เดี๋ยวลุง มาอีกไหมมาอีกไหม เอาอีกนะ ผมรู้แล้วก็ มาแล้วมาแล้วลูกแก้วมาแล้วจะไปไหนจะไปไหน เดี๋ยวตามลูกแก้วไปกัน จะไป ตรงไหน โอ้ตรงอัน ไงนี่ไงนี่ไงเออมันติด ผมต้องหาวิธี การนี่เออเรียบร้อย อ้าวเคยเก็บก็ผิดไปแป๊บ แล้วลูกแก้วลอยไปก่อน ให้ลูกแก้วลอยมาเลย ลูกแก้วจงลอยมาใหม่นะ เอากดผิด ก็หยิบเอาสิ ไอ้กดหลายครั้งละ มาแล้วสองอัน ลูกแก้วลอยไปไหน เฮ้ยลูกแก้ว ลอยไปไหน ออกมาสิ โอ้มาใหม่แล้วพืชหน้าพืช ผมคิดว่าพืชใหม่หน้ามาแน่นอน ไม่มา มันเข้ายากเว้ย เดี๋ยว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 ลูกแก้วลอยมาไหมหน่อย เอาไปต้นใหญ่ๆได้ไหม ได้ไหมคุณลุงไปต้นใหญ่ๆหน่อย ผมต้องการต้นใหญ่เออนั่นแหละลอยไป ลูกแก้วก็ลอยไป ไปติดต้น เหมือนลูกแก้วเขาจะ เข้าไปห้องมองที่มองไม่เห็น แต่นี้ผมมองเห็นแล้วโอ้โห อยู่ตรงนี้เลย อันดำๆนี่แหละเออเรียบร้อยได้ละอันดำๆติดต้น ต้นอะไรต้นใหญ่ๆอะ เออมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวเออ มันต้องมีตัวสระตัวหนังสือขี อันนี้ก็น่าจะไม่อันนี้น่าจะใช่แน่นอน มาคุณลุงเร็วๆลูกแก้วพร้อมแล้วนะ คุณลุงนานจังเลยอะ โอเคให้ลูกแก้วก่อน เรียบร้อยเดี๋ยวมันได้อะไร ให้ลูกแก้วแล้ว โอ้ยมีต้นโคตรน้อยอะ ติดอะไรต้นน้อยจังลุง มาลูกแก้วลูกแก้วจนมาอีกครั้ง ไปลุง ขอไปติดต้นใหญ่ๆ ต้องการต้นใหญ่ๆอย่าไปติดต้นนั้นสิ ตรงไหน ฮะ ไงลุงเนี่ยกวน เอา ไปติดต้นใหญ่ๆไปติดต้นใหญ่ๆเร็ว เร็วเร็วเร็วๆ ไปไป ติดต้นน้อยหน่อยลุง ลุงกวน ลุงโคตรกวนเลย ไป ต้นใหญ่ๆนู่น ไปติดต้นใหญ่ๆสิไปติดต้น เออนั่นแหละ มะม่วง 15 กิโลกรัม พอใช้ได้ มาไม่ลุง มาอันนี้ ได้ 26 แล้ว <laughs> ได้ 26 แล้ว ขาดอีกประมาณ 15 ขอสาธุ ติดต้นใหญ่ แบบต้นน้อยๆ ต้นนั้นมันโคตรเล็กเกินไป ไปติดต้นข้างหลังนู่น โอ้ย แลก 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 ไป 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 ไปนู่น ไปนู่น เร็วๆ ไป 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 ช้าเนี่ย ต้นนี้ช้า ช้า ลูกแก้วลุง ป๊าด หน่วยโคตรเล็กอะ หน่วยอะไรมันเล็กจังฮะ ลุงเอาดีๆ รอบนี้ขอดีๆ ขออันใหญ่ๆ ได้ไหมลุง ลุง ลุง นะ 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 ได้ไหมลุง ลุง ลุง ลุงได้ไหม เอ้ย น่าต้องตามลูกแก้วไปอีก เร็วๆ เออ เอา ติดตรงนู้น ไป เดี๋ยวผมเล่นดอก เล่นไม่เป็น ไม่ใช่ จะเบื่อเวลาละ ถ้าเบื่อเวลาแล้วเกิดอะไรขึ้น ลูกแก้วมาออกมาทันไหม เรียบร้อย ก็ขออันดีๆ ได้ไหมลุง ถามจริงหน่อย เดี๋ยว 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 อันนี้ให้ทำอะไร ถามก่อน โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้แค่นี้ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมนั้นจะมาลงอันใหม่ทุกคน ตอนนี้ผมเมื่อยลงแล้ว บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย